มันเน่าแล้วแบบเออ ตรงแกนมันยังโอเคอยู่อ่ะตัดแค่หนังหุ้มออก
หรือว่าถ้าทำได้ก็เหมือนกับลักษณะเขาเรียกว่าปอกกล้วยอย่างนั้นใช่ไหมคุณหมอ
ถ้ามันมาในแบบระยะเวลาที่มันแบบแก้ได้
อือ
อะอาจจะหมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้ามันเน่าแล้วแบบเออ
ๆ ๆๆ
ตรงแกนมันยังโอเคอยู่อ่ะตัดแค่หนังหุ้มออกอ่ะเราอาจจะมีวิธีการที่แบบว่าโอเคไปแบบทำกราฟอะไรใดๆคือยังจะพอที่จะรักษาตัวแกนแกนมันได้อะค่ะตรงตรงแกนมันนะนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดเน่าไปยังแกนแล้วเนี่ยคือตัดทิ้งลูกเดียวค่ะ
อ้อค่ะๆ อา ค่ะ ค่ะ นอกจากจะไม่ใหญ่แล้ว ก็คือไม่มี ตัดทิ้งอย่างเดียว
ไม่มีเลยใช่
ไม่มี เลยนะคะ หรือว่าถ้าทำได้ก็เหมือนกับลักษณะเขาเรียกว่าปอกกล้วย อย่างงั้นใช่ไหมคุณหมอ
เอาที่มันเน่าใช่ไหมคะเพราะเราฉีดตรงข้างนอกใช่ไหมเออที่เขาฉีดเขาฉีดกันข้างนอกใช่ไหมเอาหนังออกแล้วก็เหลือแต่แกนแล้วก็เอาแกนเนี่ยไปฝังไปฝังตรงตรงในถุงอัณฑะนะไปฝังก่อนเพื่อให้มันมีการหุ้มเออเพื่อให้เหมือนเนื้อเยื่อถุงอัณฑะมันหุ้มมันหุ้มแกนใหม่อะแล้วก็ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละเป็นแบบหลักเดือนอะสมมติสมมติสองสามเดือนใช่ไหมฝังปุ๊บอะให้มันมีหนังหุ้มปุ๊บแล้วก็ต้องมีวิธีการผ่าเอาออกมาอีกจากที่เราฝังอยู่ตรงแบบตรงตรงท่อตรงอัณฑะนึกออกไหมเออเอาออกมาอีกอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อุ๊ย ค่ะ อื อ ๆ ๆๆ ค่ะ ค่ะ โอ๊ย ค่ะ อื อ ๆ ๆ ๆ
ไม่ง่ายค่ะไม่ง่ายฉีดอะแป๊บเดียวเออห้าถึงสิบนาทีแต่คือแบบโหมีปัญหามาคือเป็นปีนะคะแล้วก็ใช้งานได้ไม่ได้เหมือนเดิมนะ
ค่ะ จริง ค่ะ <chuckles> หลาย ๆ คนบอกว่า โอ๊ย เคยฉีดมาไม่เห็นเป็นไรเลย
อืม
อันนั้นคือถือว่าคุณโชคดี แต่ระยะยาวก็ไม่แน่นะคะ ถ้ามีใครคิด
ก็ไม่แน่ใช่
อ๋ อ มีใครคิดว่าอยากฉีดตอนเนี้ยคือแนะนำว่าหยุดเลยนะคะ
ใช่ มันเป็นสารแปลกปลอมสารแปลกปลอมเนาะคือฉีดทันทีเนี่ยมันอาจจะเอ้ยไม่มีอะไรแต่อนาคตอ่ะเราจะไปรู้ว่าบางคนคือฉีดเป็นแบบปี
จริงค่ะ ๆ <chuckles> <chuckles>
ห้าปีหกปีอย่างเงี้ยเพิ่งมาเน่าก็มีนะนึกออกปะเออ
จริงค่ะ ๆ บางคนก็สอดใส่ไม่ได้อะไรก็ว่าไป
เออ
ที่ปรึกษาชูรักเข้ามาเนี่ย อย่าทำดีกว่า
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร